ก็
เดี๋ยวจะพาเดินไปหลังหมู่บ้านนะคะ
ไม่ได้ไปซื้ออะไรมากหรอกนะ จะบอก
มีซูเปอร์เล็กๆอยู่ ไปดูว่าจะซื้ออะไรมาเก็บไว้ที่บ้านดี แล้วก็ อยากกินน้ำด้วย อยากกินน้ำอัดลม แล้วก็น้ำชาที่กินอยู่ประจำนะคะ แล้วก็ข้าวหมา เนี่ยตั้งใจจะซื้อแค่นี้นะ
จะถึงแล้ว
ไปดูกันค่ะ
อากาศดีมาก โอ้ย เท่าไหร่เนี่ย 1,000 กรัม 145โอ้ถูกกว่าแมคโครอีกนะเนี่ย เอาดีไหมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ไปก่อน โอ้ยพอแล้วหนัก ใดๆคือ หนักอ่ะ แล้วก็เยอะด้วย ไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะ ไปท็อปกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้าง ไม่ได้ซื้อเยอะเลยนะ แต่คือแบบว่าของที่ซื้อมันหนักมาก แล้วก็ ไม่สามารถจะถ่ายอะไรได้ต่อในท็อป ก็เลย เอามาบอกกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ ซื้ออะไรมาบ้าง เริ่มจาก น้ำที่เรากินอยู่ประจำนะคะ เป็นน้ำชาที่ติดมาก 3 ขวด แล้วก็ น้ำอัดลม2 ขวด แล้วก็มีขนมนะคะ 2 ถุง แล้วก็มี ผักคะน้า 2 อัน ที่บ้านมีเส้นหมี่อยู่นะคะ ว่าจะเผื่อทำผัดซีอิ๊ว ก็จะมีสันคอหมู สันคอหมูเนี้ยโลนึง175 บาทนะคะ ในท็อป ถือว่าถูกนะ หรือเปล่า แต่คือไปซื้อที่อื่นอ่ะ ก็มีสูงกว่านี้ แล้วก็ ขนม และก็ที่หนักๆก็คือ ข้าวหมาค่ะ คือหนักมาก ข้าวหมาหมดเนาะ แล้วก็ที่หน้าหมู่บ้าน ที่หลังหมู่บ้านที่ท็อปนะคะ จะมีร้านเค้ก ร้านขนม ก็เลยซื้อเค้กแยมโรมา เป็นกาแฟ แล้วก็เป็นชาเขียวนะคะ เฮ้ย ชาเขียวหรือว่าใบเตย เฮ้ย น่าจะเป็นชาเขียวนะ ไม่ใช่ใบเตย แล้วก็มีกล้วยฉาบ คือกล้วยฉาบเนี่ยชอบมากนะ แต่ว่าช่วงนึงมันไม่มีเลย ไม่มีการฉาบกล้วย มีแต่เผือก ก็เลยหากินไม่ได้นะคะ ไปเจอก็เลยซื้อเลย เนาะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไปอาบน้ำมานะคะ แล้วก็เก็บของไปบางส่วนแล้ว เหลืออยู่อีกนิดหน่อย ตอนนี้ครัวรกมาก จากที่ออกไปท็อปมาเมื่อกี้เนาะ ก็เก็บของไปแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ยังเก็บไม่เรียบร้อย เพราะว่าครัวรกมาก ถุงผ้าประจำกาย โอเค เดี๋ยวไปเก็บครัวก่อนนะคะ ไปท็อปมานะคะ ได้บัตรส่วนลดมาด้วย เอาไว้ใช้รอบหน้าเนาะ จะได้ใช้ไหมอะ มันลดกระจิกกระจอกกระแจกอะมันไม่ได้ลดเป็นชิ้นๆอะ มันไม่ได้ลดแบบว่าซื้อแล้วก็ลดทั้งหมดอย่างเงี้ย มันคือการซื้อสินค้านี้นี้นี้แล้วก็ลด ของบริษัทนั้นๆเนาะ จะได้ใช้ไหมไม่รู้ เก็บไว้ก่อน อันนี้ขวดน้ำนะคะ ที่บ้านจะ แยกขวดน้ำ เวลาทิ้งขยะก็จะแยกขวดน้ำ พลาสติก แล้วก็ของที่มันเป็นอาหาร พวกแฉะๆเลอะๆก็แยกทิ้งเนาะ ไป หมาเสียงดัง ไปกลาง เสียงดังอะไร วันนี้ซักผ้าด้วยเหนื่อยมาก ซักมือนะจ๊ะ จะปล่อยหมาออกมาแบบทำธุระนะคะ เช้าเย็น เช้าสายบ่ายเย็น แต่ก็ไม่ช่วย ยัง ไม่ช่วยหมายถึงว่าก็ยังฉี่ในบ้านอยู่นะ เข้าบ้านยังคะ ยังไงคะ ไปค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ ดูตูดนาง แข่งกับหมาข้างบ้าน เอ้ย
ตรงข้ามบ้าน
นับตัง
แข่งกันเห่า
มาแล้วมา โอ้ย มีแต่เรายังไม่เข้าเนี่ย ไปเร็ว มา กินขนม มาเร็ว กินขนมมา กินไหม มา <laughs> อูดโดนหลอกเหรอ อูดโดนหลอกเหรอ ไปเลย เข้าบ้าน ไป ไปเข้าบ้านไป
อัปเดตกวางตุ้งนะคะ ที่มันขึ้นมาเบียดเบียดกันเดี๋ยวจะต้องเอาออกนะ แล้วก็เก็บไว้แค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่งอาหารกันอ่ะ ไหน ขึ้นมาเยอะเลย ขึ้นมา ต้องเอาไว้ในร่มแล้วนะคะ แล้วก็ ฉีดน้ำให้มันไม่ให้แห้งนะ ต้นนี้จะรอดไหมเนี่ย มะเขือเทศ มันไม่โตแล้วอะ หรือมันโตอยู่อะ ก็แตกใบอ่อนนะ นี่ เละ อูด อูด อูดขุดดินเหรอ อูดนี่ไม่ใช่ดินนะ เอานั่งดีๆนั่งดีๆ เออ แม่เกาไข่ให้ ฮะ แค่นี้ใช่ไหมอะ ที่อูดต้องการนี่ ใช่หรือไม่ ฮะ อูดต้องการแค่นี้นะ เอา ยังไง ไม่เก่าแล้ว หาอะไรอ่ะ ขุดขุด อุ๊ดทำอะไรเหรอ อุ๊ด นับตุง นับตุ๊บ นับตุ๊บนับตุ๊บนับตุ๊บ เอา เอาเกาไข่ให้แล้ว อุ๊ดจับ อุ๊ดชอบเหรอ อุ๊ดชอบแม่ก็จะทำให้ ใช่ไหม ทำไมเนี่ย ขยำได้ไหม มันเขี้ยวอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ๊ดครับ บาจี้เหรอครับ กระติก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  พอยัง ฮะ พอยังอ่ะ ขุดอะไรวะ ไทกัง ไทกังครับ ต้องการสิ่งใด จะเกาทุกตัวในเวลาเดียวกันไม่ได้ลูก ทำไม่ได้แม่ทำไม่ได้
โอเคค่ะ
อ่ะอุดมา
หมดไป1วันแล้วนะคะสำหรับการอยู่บ้านของเรา
ชม
ก็ เนี่ยค่ะ วนๆอยู่แค่นี้แหละค่ะ
บ๊ายบายยัง
ตอนนี้ก็ขึ้นห้องแล้ว
บ๊ายบายครับ
อยู่กับหมาแล้ว
ไปนะครับเพราะแม่ต้องเกากลางเกาอูด
แล้วก็ดูทีวีแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นเช้าใหม่ ใช้ชีวิตวนๆไปนะคะ
ไปเลย
ยังไงก็ฝากติดตาม
พอไปแล้วอูด อูดจะไปยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เขาไม่ส่งอูดไหมฮะ บ๊ายบายก่อน อูดสวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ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 งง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  ไปแล้วค่ะ เบื่ออูดแล้ว บ๊ายบาย